ารถใช้แทนเงินสด แล้วก็สามารถใช้ซื้อสินค้าได้ที่บูธด้วยอ่าเป็นยังไงล่ะครับสิทธิพิเศษเนี่ยมีเยอะจริงๆ เท่านั้นนะครับยังไม่หมดครับ เป็นสมาชิกบาร์โคนี่จะหมดแค่นี้ได้ไงครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ครับที่บูธของเรานะครับที่เมืองทองธานีแหละนะครับท่านผู้ชมท่านไหนก็ตามนะครับที่รอสัมผัสการนวัตกรรมนะครับของทริปเมนต์ช้อนทองคำยกกระชับผิวหน้านะครับ สามารถที่จะไปจองสิทธิ์นะครับเป็นผู้ที่ทดลองทดสอบว่าเซรั่มทองคำนะครับกับทริปเมนต์ช้อนทองคำเนี่ยช่วยยกกระชับใบหน้าได้จริงหรือเปล่านะครับเห็นผลได้แต่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมนะครับไปสัมผัสนวัตกรรมใหม่ครั้งนี้ด้วยกันนะครับพิสูจน์ด้วยกันให้เห็นกับตาเลยหน้าใสจริงไหมหน้าเด้งจริงไหมหน้าเพรียวจริงไหมยกกระชับจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปที่งานนี้เท่านั้นนะครับ วันที่วันที่เก้าวันที่สิบนะครับก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับที่อาคาร Challenger ฮอสามนะครับต้องบอกว่าฮอสามนะครับเข้าไปเลยนะครับบูธเนี่ยจะอยู่ที่ล็อกสี่สิบเก้านะครับโซนของ Wedding Studio แต่งงานนั่นเองนะครับต้องรีบไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเอ้ยกลัวว่าจะมีใครมาแย่งสิทธิ์ของเรานะครับคุณผู้ชมสามารถโทรไปสำรองสิทธิ์ก่อนนะครับได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้านะครับแล้วบอกขอสำรองสิทธิ์นะครับจะใช้ เขาเรียกว่าจะทดลองนะครับทริปเมนต์ทองคำนะครับช้อนทองคำยกกระชับผิวหน้าที่บูธนะครับจะมีเจ้าที่รับสำรองสิทธิ์ให้คุณผู้ชมได้ที่เบอร์นี้นะครับน่าเป็นยังไงล่ะครับไปที่บูธเนี่ย รับรองว่าแค่นี้ยังไม่พอนะครับแล้วท่านไหนก็ตามนะครับที่อยากจะสัมผัสกับ Barcony Extra Everything Perfect สูตรใหม่ล่าสุดของเรานะครับเป็นสูตรที่ผสมอะมิโนโปรตีนของไข่มุกนะครับแล้วก็บวกส่วนผสมเพิ่มเติมนะครับก็คือผลองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นนะครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ เนื้อครีมข้างในนะครับจะเป็นสีม่วงครับ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกล้องจับมาเลยนะครับเห็นไหมล่ะฮะตัวนี้นะครับ สูตรเดิมของเรานะครับจะสีเหลืองนะครับสีเหลืองทองแต่สูตรใหม่เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำใบหน้าไม่กระจ่างใสรูขุมขนกว้างใบหน้าหย่อนคล้อยนะครับสูตรเดิมช่วยเรื่องนี้นะสูตรใหม่ก็ช่วยในเรื่องของพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับสิวฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำใบหน้าไม่กระจ่างใสรูขุมขนกว้างใบหน้าหย่อนคล้อยนะครับแก้ได้หมดเลยแล้วที่สำคัญนะครับเห็นผลไวยิ่งกว่าเดิมนะครับใสยิ่งกว่าเดิมเด้งยิ่งกว่าเดิมเนียนยิ่งกว่าเดิมอ่าอันนี้คุณผู้ชมต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับสามารถนะครับไปทดสอบผลิตภัณฑ์ได้ที่บูธของเราด้วยเช่นกันนะครับอยากรู้ว่าเนื้อครีมมันเป็นยังไงทาปุ๊บซึมปั๊บไหมทาแล้วเนียนไหมทาแล้วเด้งไหมแล้วที่สำคัญกลิ่นครับกลิ่นยังหอมอยู่ไหมนะฮะเห็นไหมฮะสีม่วงอ่อนๆนะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับไปทดสอบทดลองกันได้ที่บูธของเรานะครับไปจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของแล้วก็รับกลับบ้านไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับสามารถรับได้ที่บูธนะครับจองแล้วก็รับสินค้าได้ที่บูธเลยนะครับอันนี้คือ Barcony Extra Everything Perfect สูตรใหม่ล่าสุดนะครับสีม่วงนะครับสูตรผสมอะมิโนโปรตีนของไข่มุก บวกกับผลองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียครับนี่นะฮะไปได้ที่บูธของเราเลยนะครับไปสัมผัสนวัตกรรมล่าสุดของสูตรใหม่ของบาโคนี่นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะครับในบูธมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลดแลกแจกแถมนะครับอันนี้ต้องไปลุ้นได้นะครับที่บูธของเรานะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับอาคาร Challenger Hall นะครับเมืองทองธานีนะครับต้องไปให้ได้นะครับถ้าพลาดงานนี้แล้วต้องรอนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบูธเราจะมีอีกทีเนี่ยก็คือปีหน้าเลยอันนี้บูธสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบไปแล้วนะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนก็ตามนะครับที่ไม่มีโอกาสไปที่บูธนะครับแล้วก็เป็นแฟนรายการของเรานะครับติดตามชมรายการของเรามาตลอดเลยนะครับแต่ว่ามีวันใดวันหนึ่งเกิดว่ากลับมาจากที่งานไม่ทันนะครับติดธุระนะครับ ไม่สามารถดูรายการของเราได้คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้แล้วนะครับจากไหนรู้ไหมฮะจากไหนเอ่ยอ่ายังไม่ทราบใช่ไหมครับบางท่านอาจทราบแล้วนะครับถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการของเราย้อนหลังได้จากเว็บไซต์ครับถ้ายังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท barconyhiso ดอท คอม ครับเว็บไซต์ที่รวบรวมนะครับผลิตภัณฑ์บาโคนี่นะครับไว้ทุกตัวทุกชิ้นนะครับทุกประเภทเลยนะครับตั้งแต่ศีรษะนะครับใบหน้านะครับรูปร่างจรดปลายเท้าเลยนะครับเข้าไปศึกษาผลิตภัณฑ์ก่อนก็ได้นะครับอยากรู้ว่าตัวไหนใช้ยังไงคุณสมบัติเป็นยังไงนะครับเข้าไปดูเข้าไปคลิกเข้าไปค้นหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์นี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับสามารถอัปเดตในเรื่องของเสื้อผ้านะครับเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อโปโลกระเป๋านะครับกระเป๋าหนังแท้นะครับของเรานะครับกระเป๋าโควี่รวมไปจนถึงตัวไหนรู้ไหมฮะคุณผู้ชมท่านไหนก็บอกว่าเฮ้ยพลาดไม่ได้เลยกับเซ็ตจิวเวลรี่ครับจิวเวลรี่สวยๆงามๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตไหนก็ตามนะครับอยากได้อยากจับจองนะครับสามารถเข้าไปดูตัวอย่างได้ก่อนจากเว็บไซต์นี้เลยนะฮะและที่สำคัญที่พลาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับโฆษณาบาโคนี่ครับทั้งสามเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสโนไวท์เป็นฝ้านะครับ ชุดงานเลี้ยงนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ Barcony Go Hi-So Series หรือว่าชุดสวยย้อนวัยนั่นเองสามารถเข้าไปคลิกดูโฆษณาของเราได้จากเว็บไซต์นะครับและที่พลาดไม่ได้ก็คือรายการของเราสามารถดูย้อนหลังได้จากเว็บไซต์เว็บไซต์นี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท barconyhiso ดอท คอม ครับเห็นไหมละไม่ยากเลยนะครับถ้าจะติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็อัปเดตไปกับรายการของเรานะครับเท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชมเป็นสมาชิกบาโคนี่เนี่ยสิทธิพิเศษจะแค่นี้ได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมท่านไหนก็ตามนะครับที่เขาเรียกว่าอยากใช้ผลิตภัณฑ์บาโคนี่นะครับอยากจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ว่าติดปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทันนะครับหรือว่าเอ๊ะเรามีภาระเยอะเราต้องจัดสรรเงินให้เป็นส่วนๆนะครับเพื่อจะจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าลูกค่าเราเรียนค่ากินค่าอยู่นะครับบาโคนี่นะครับช่วยคุณผู้ชมได้อีกทางหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับเขาเรียกว่าโครงการสวยหล่อก่อนแล้วจ่ายทีหลังนะฮะอันนี้โครงการแรกนะครับ และโครงการที่สองนะครับสวยหล่อก่อนแล้วผ่อนจ่ายทีหลังนะครับสองโครงการนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมง่ายๆเลยนะครับแค่คุณผู้ชมมีบัตร credit card ครับบัตร credit card ของธนาคารอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะไม่ต้องเดินทางมาที่ตึกชาญอิสระทาวเวอร์สองอีกแล้วนะครับเพื่อมาใช้สิทธิ์สิทธิ์นี้นะครับคุณผู้ชมนั่งอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์สองนะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเก้าเก้านะครับบอกว่าคุณผู้ชมนะครับเป็นสมาชิกบาโคนี่แล้วนะครับแล้วก็อยากเข้าร่วมโครงการสวยหล่อก่อนแล้วจ่ายทีหลังหรือว่าสวยหล่อก่อนแล้วผ่อนจ่ายทีหลังก็สามารถทำได้เลยครับที่บ้านได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับโทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเก้าเก้าคุณผู้ชมสามารถจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่งวดหกงวดแล้วก็แล้วก็แบ่งแบ่งจ่ายง่ายๆนะครับถึงสิบงวดด้วยกันเห็นไหมล่ะครับบาโคนี่เนี่ยช่วยคุณผู้ชมแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะครับอยากดูแลตัวเองนะครับแต่ว่ามีภาระนะครับบาโคนี่ก็จัดสรรนะครับงบประมาณให้คุณผู้ชมได้สวยได้หล่อแบบ perfect แล้วก็ที่สำคัญแบบสบายใจกันด้วยนะครับต้องโครงการนี้นะครับสวยหล่อก่อนแล้วจ่ายทีหลังหรือว่าสวยหล่อก่อนแล้วผ่อนจ่ายทีหลังนั่นเองอ่าเป็นยังไงล่ะครับจุใจหรือยังครับถ้ายังไม่จุใจนะขอฝากอีกเรื่องได้ไหมครับเรื่องนี้ก็ต้องอัปเดตกันอีกนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพอบาโคนี่ของเรานะครับมีโฆษณาออกไปเนี่ย ผู้ค้าเนี่ยให้การตอบรับมากมายนะครับ ท่านไหนก็ตามนะครับที่กำลังมองหาธุรกิจนะครับอยากประชาสัมพันธ์ธุรกิจนะครับ แล้วก็อยากให้คนทราบว่าเราทำธุรกิจอะไรอยู่นะครับสามารถนะครับใช้รายการของเราเป็นสื่อกลางในการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้นะครับโดยที่คุณผู้ชมสามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้านะครับแล้วก็ติดต่อฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ของบริษัทนะครับรวมไปจนถึงนะครับลูกค้าท่านไหนก็ตามที่โฟนอินไม่เคยติดเลยนะครับและอยากพูดคุยกับเราทั้งสองคนในรายการนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้านะครับติดต่อฝ่ายโฆษณาและก็ประชาสัมพันธ์ของบริษัทได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมจะสามารถได้รับสิทธิ์เหมือนสายโฟนอินทุกอย่างโดยที่เราเนี่ยจะไปสัมภาษณ์คุณผู้ชมจนถึงบ้านเลยเรียกว่าเจาะกันแบบตัวต่อตัวนะครับหน้าใสจริงไหมใช้แล้วดีจริงไหมและและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เอาหน้าสวยๆเนี่ยมาโชว์นะครับให้หลายๆท่านได้พิสูจน์ได้สัมผัสกันเลยว่าใช้บาร์โคนี่แล้วสวยขึ้นใช้บาร์โคนี่แล้วหล่อขึ้นน่าเป็นยังไงล่ะฮะสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับต้องเป็นสมาชิกบาร์โคนี่นะครับและฝากอีกเรื่องนะครับเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปพบกันช่วงหน้านะครับท่านไหนก็ตามนะครับที่อยากจะร่วมงานกับทางบริษัทบาร์โคนี่นะครับไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยธุรกิจของบาร์โคนี่นะครับเรากำลังเติบโตแล้วเราก็ขยายธุรกิจนะครับเราเปิดรับรับบุคลากรนะครับจำนวนมากมายเลยนะครับไม่ว่าคุณจะมีคุณสมบัติยังไงก็ตามนะครับเพศไหนก็ตามวัยไหนก็ตามนะครับถ้ามีความรู้ความสามารถนะครับและมีความกล้านะครับมาพิสูจน์กันได้นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทบาร์โคนี่ได้นะครับหรือว่าจะจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้านะครับเรายินดีเปิดรับนะครับผู้มีความสามารถทุกทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับเป็นไงล่ะครับวันนี้ผมนำข่าวสารข้อมูลนะครับมาบอกคุณผู้ชมเนี่ยจุใจกันหรือยังนะฮะจุใจหรือยังครับ อ่าคุณผู้ชมบอกจุใจแล้วนะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพักเบรกช่วงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพบกับคุณซูซานนะครับแล้วก็เราจะมาหาผู้ใช้จริงเห็นผลจริงนะครับที่จะมายืนยันว่าเอ๊ะที่ผมพูดนะครับที่รายการบอกที่คุณซูซานบอกเนี่ยของเขาดีจริงๆนะครับบาร์โคนี่ช่วยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนี้มันจริงไหมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาพบกันในช่วงของ Talk and Tip by ซูซานกับ barcony ของเขาดีจริงๆไปพบกันช่วงหน้าเลยครับ